ตาตันตันตันโอเค รถเกี่ยวคูโบต้า R118 Sky Road นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ตัว ยันมา TC 600นะครับผมเครื่องดีเซลนะครับผม นี่เป็นยันนี่คูโบต้านะครับ เครื่องเซลนะฮะ ตัวนี้นะ ตัวนี้มารับเองนะฮะตัวนี้ต่ำกว่า 50,000 บาทนะครับ นี่คือ 55,000 บาทนะครับผมตัว9แรงม้านะครับ สภาพสวยนะครับผม นี่นะฮะนี่ก็เป็นอิซากิ อีกรุ่นนะครับรุ่นเดียวกันนะครับ ของ9นะครับผม นะ ภาพสวยอยู่นะครับ ก็เดี๋ยว เตรียมไว้ให้นะเพราะก็เดี๋ยว GC 70ตัวนู้นเดี๋ยวจะส่ง ให้ที่อุดรนะครับผมแล้วก็ J85 อยู่ตรงนู้นนะครับยังไม่ได้ประกอบนะ เดี๋ยวนี้เครื่องสีข้าวนะครับ กำลังไปแล้วนะครับผมชัยนาทนะครับโอเค ฝากไว้นะครับผมนี่ ของเดือนนี้นะครับผมเดือนธันวาคม 2564 นะครับผม